วันนี้ผมจะสาธิตวิธีการตัดผมโดยการใช้บล็อกนะครับ เพราะว่าปกติทุกคนก็จะเห็นแต่ผมใช้แต่หวีนะครับ แต่ผมก็จะเก็บผมด้วยการใช้หวีเหมือนเดิมนะครับ ผมจะตัดเป็นรองทรงสูงนะครับ โดยการใช้บล็อกเบอร์2ก่อนดูสังเกตดูนะครับตากล้องจับมานะครับ ผมจะไถขึ้นไปลักษณะตรงแบบนี้นะครับ ผมจะไม่งัดอย่างนี้นะครับ จะไม่งัดอย่างนี้นะครับ จะไม่งัดแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ผมจะไถไปลักษณะตรงๆ แล้วมีการขยี้ซ้ำนะครับ ไถซ้ำๆนะครับ รองทรงสูงนะครับ นะครับ ไถขึ้นไปลักษณะตรงขึ้นไปลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ นะครับ ตรงนี้ยังมีขอบอยู่เดี๋ยวเราค่อยใช้หวีเก็บนะครับ สังเกตดูนะครับ ผมจะใช้บล็อกนะครับ ผมจะใช้บล็อกนะครับ ผมจะใช้บล็อกเดินนะครับสังเกตดูนะครับ มีคนถามว่าอาจารย์ แต่เราต้องควบคุมริมนี้นะครับ ริมนี้อย่าให้กินเข้าไป ถ้ากินเข้าไปจะเป็นโพรงครับ ต้องบิดเผยออกมาลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ผมจะเผยออกลักษณะแบบนี้ ไถซ้ำๆนะครับ ดูนะครับ การใช้บล็อกของผมนะครับ การใช้บล็อกของผมตัดเป็นรองทรงสูงนะครับ รองทรงสูงอย่าตัดต่ำนะครับ รองทรงต่ำอย่าตัดสูงนะครับ รองทรงกลางอย่าตัดสูงอย่าตัดต่ำนะครับ จำง่ายๆนะครับ นี่ครับ นี่เป็นการเดินบล็อกของผมนะครับ เป็นการเดินบล็อกของผมนะครับ การใช้บล็อกนะครับ ตัดเป็นรองทรงสูงนะครับ เห็นไหมครับ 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 จับมานะครับ ตากล้องนะครับ ตากล้องพยายามจับมาตรงนี้ผมตัดนะครับ ผมจะเดินขึ้นไปลักษณะแบบนี้ ผมจะไม่ใช้หวีนะครับ นี่คือการใช้บล็อกนะครับหวีผมลงมาเช็ดผมลงมานะครับ ไถแบบขยี้ซ้ำนะครับ ซ้ำไปซ้ำมานะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ไถแบบขยี้ซ้ำนะครับ ตากล้องพยายามจับมาให้เห็นได้ชัดนะครับ นี่ครับ ไถลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างงัดแบบนี้นะครับ เพราะตรงนี้จะเป็นขอบมากนะครับ อย่างงัดลักษณะแบบนี้เป็นขอบมากนะครับ ไถตรงขึ้นไปนะครับ ขยี้ตรงขึ้นไปนะครับ ส่วนตรงนี้เราค่อยใช้หวีเก็บอีกทีนึงนะครับ ไถลักษณะแบบนี้นะครับ ทั่วหัวนะครับ รองทรงสูงนะครับ รองทรงสูงนะครับ สังเกตดูนะครับ โดยการใช้บล็อกนะครับ ผมจะใช้บล็อกเบอร์2นะครับ เดินไปก่อนเห็นไหมครับ ไถซ้ำถ้าเสียงดังแขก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 ก็ยังแสดงว่ามันยังกินผมอยู่นะครับ ต่อไปผมจะถอดบล็อกเบอร์2ออกนะครับ ถอดเบอร์2ออกนะครับ ถอดเบอร์2ออกนะครับ ผมจะใช้บล็อกเบอร์1นะครับ สวมเข้าไปนะครับ บล็อกเบอร์1สวมเข้าไป สกรูกลับมานะครับนิดนึงนะครับ พร้อมที่จะไถและสะบัดขึ้นไปนะครับ การสะบัดขึ้นไปนะครับ สังเกตว่าเบอร์2ผมไถถึงตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมไถถึงตรงนี้เบอร์2เบอร์1ผมจะไถอยู่ประมาณนี้หาร2ระหว่างเบอร์2กับเบอร์1นะครับ เบอร์1ผมจะสะบัดมาถึงแค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าได้หาร2จากตรงส่วนนี้แล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ ผมจะขยี้ซ้ำนะครับ นะครับ สกรูตัวนี้กลับมานะครับ ดึงตัวนี้กลับมานะครับ เป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ดูนะครับ ผมจะไล่ตรงนี้แล้ว ผมจะไม่ใช้หวีเลยนะครับ มือหนึ่งผมจะเอาไว้เฉยๆนะครับ ผมตัดผมมือเดียวครับ สังเกตดูนะครับ แค่เราขยี้ แค่เราสะบัด แค่เราเผยได้ ผมมันก็นวลแล้วครับ ตากล้องพยายามจับตรงนี้ผม ทำนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ สังเกตดูไหมว่าตรงนี้ผมไถถึงตรงนี้แล้ว นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะหาร2เขาตกตรงนี้นะครับ ผมจะสะบัดขึ้นมาถึงแค่ตรงนี้นะครับ สังเกตดูบล็อกเบอร์1ผมนะครับ เห็นไหมครับ มือนี้ผมจะไว้เฉยๆเห็นไหมครับสังเกตดูนะครับแค่เราฝึกสะบัดนะครับเวลาว่างให้ฝึกทำแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับมันจะมีผลต่อการทำงานนะครับนักเรียนใหม่นะครับส่วนที่เก่าๆแล้วก็ผ่านนะครับ เป็นเทคนิคสำหรับช่างใหม่ๆนะครับฝึกขยี้นะครับ ใช้แบบขยี้ขยี้แบบนี้ครับ
มันบ่เข้าต้นสาย
เห็นไหมครับ ใช้แบบขยี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
บ่สาย
นะครับ พับหูลงนะครับพับหูลงนะครับอย่าตัดหูทิ้งนะครับ ตัดหูทิ้งเป็นเรื่องเลยนะครับ นี่นะครับต่อไปนะครับผมทำรอบหัวแล้วนะครับโดยการสกรูตัวนี้กลับมานะครับทีนี้ผมจะผลักตรงนี้กลับไปให้สุดนะครับปุ๊บเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับสังเกตดูนะครับผมจะไม่ใช้หวีเลยนะครับเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ สะบัดให้รอบเลยนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับผมให้ดูตีนผมนะครับผมจะไม่ใช้หวีเลยนะครับสังเกตดูนะครับ เราต้องสะบัดให้ได้นะครับเผยให้ได้นะครับเผยให้ได้อย่างเงี้ยนะครับสะบัดแบบขยี้ขยี้ลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับนะครับ ก้มลงครับนะครับ มันยังคงเหลือขนอ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำวิธีเก็บขนอ่อนให้ดูสะบัดนะครับว่างๆฝึกนะครับนักเรียนฝึกนะครับเนี่ยเวลาเรามาทำงานจริงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ครับผมทำให้ดูฝึกกับแขนตัวเองจะรู้น้ำหนักทันทีครับ รู้น้ำหนักว่าแรงว่าเบานะครับเราก็มาใส่หัวคนทีนี้ ขยับมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับขยี้ขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ พอรอบหัวแล้วต่อไปนะครับผมจะทำอย่างไรนะครับผมจะปิดเครื่อง เอาตัวนี้ออกบล็อกเบอร์หนึ่งออกนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับโดยการสกรูขึ้นมาครึ่งหนึ่งดึงตัวนี้กลับมาครึ่งหนึ่งนะครับทีนี้ผมจะทำการสะบัดนะครับสังเกตดูนะครับ จอนจะยังเหลือนะครับจะไม่เกลี้ยงเพราะว่าน้องคนนี้เขาบอกว่าต้องการไว้จอนนะครับไม่ต้องการให้เกลี้ยงมากดูนะครับ สะบัดให้ต่ำลงครับอย่าสูงนะครับถ้าสูงจะมีงานเก็บอีกแน่นอนนะครับแทนที่จะเสร็จแล้วมันก็จะเป็นงานเก็บทีนึงนะครับ สังเกตดูนะครับ ฝึกครับฝึกนักเรียนฝึกครับอย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ครับดูผมมาใส่หัวคนเห็นไหมครับเหมือนกันกับใส่แขนเลยครับตอนนี้เห็นไหมครับ นี่ครับฝึกครับฝึกให้เกิดความชินและความชำนาญฝึกให้รู้น้ำหนักนะครับดูนะครับเห็นไหมครับไม่ต้องใช้หวีเลยนะครับไม่ต้องใช้หวีครับ ตากล้องขยับมาด้านนี้ก็ได้ครับความถนัดนะครับสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับผมไม่ต้องใช้หวีนะครับผมจะใช้บล็อกอย่างเดียวฝึกขยี้นะครับฝึกขยี้นักเรียนนะครับฝึกขยี้นะครับฝึกแบบสะบัดแบบขยี้แบบนี้นะครับขยี้อย่างที่ผมทำตอนนี้ครับเห็นไหมครับ
ใจว่ะ
เห็นไหมครับฝึกขยี้ครับฝึกให้ได้น้ำหนักสูงต่ำให้ได้น้ำหนักนะครับถ้าเราสะบัดเรื่อยๆเราก็จะรู้น้ำหนักว่ามันสูงมันต่ำประมาณไหนนะครับ นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพับหูลงนะครับอย่าตัดหูทิ้งนะครับผมย้ำนะครับอย่าตัดหูทิ้งนะครับ ถ้าเกะกะมากก็ตัดทิ้งได้เลยครับ นะครับทีนี้ดูนะครับตรงขมับ ใช้ปลายนะครับใช้ปลายนะครับอย่าใช้แบบนี้อย่าให้แนบอย่างนี้อย่าให้หน้าอกปัตเตอร์เลียนแนบนะครับถ้างั้นจอนหายนะครับเราจะใช้ปลายโดยการกระดก ปัตเตอร์เลียนออกมาในแนวเป็นฉากนะครับให้แนวเป็นฉากนะครับเห็นไหมครับเป็นฉาก ถ้าทำลักษณะแบบนี้นะครับจอนหายหมดเลยผมจะกระดก ตรงด้านท้ายของปัตเตอร์เลียนขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วผมจะสะบัดทำการสะบัดจอนก็คงเหลือนะครับสังเกตดูนะครับโดยการสกรูตัวนี้กลับมาดูนะครับมาจับตรงนี้ ดูนะครับจอนของน้องเขาจะยังเหลืออยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นอันว่านะครับเป็นอันว่า รองทรงสูงนะครับ ไม่เกรียนมากนะครับ ทีนี้นะครับผมจะทำวิธีการกันให้ดูนะครับว่าถ้ามันไม่เกรียนมากเวลากันมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ดูนะครับเวลาเรากันมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับดูนะครับทีนี้ผมจะเปลี่ยนปัตเตอร์เลียนแล้วนะครับตัวนี้เป็นปัตเตอร์เลียนกันขอบของผมนะครับสังเกตดูนะครับผมจะกันให้ดูด้านเดียวนะครับเพราะว่าบันทึกนานเดี๋ยวมันจะความจำเต็มนะครับ สังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าเราตัดไม่เกรียนเวลาเรากันขอบนะครับสังเกตดูผมจะใช้ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ลากลงมานะครับ เห็นไหมครับจะมีมุมมีฉากทันทีเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีมุมมีฉากทันทีนะครับตากล้องพยายามจับนะครับให้ได้ตรงที่ผมทำนะครับ ถ้าเราตัดเกรียนเกินไปนะครับมุมฉากตรงนี้มันจะไม่มีไม่เกิดนะครับ ดูนะครับ ตากล้องดูได้เลยครับดูเส้นตรงนี้นะครับที่ผมจิกลงไปถ้าเกิดว่าเกรียนมากมันจะไม่เห็นเส้นตรงนี้นะครับ ผมให้ทำด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับดูด้านนี้นะครับ จิกลงมาครับ จิกลงมาแล้วเราก็ตามด้วยมีดโกนอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเวลาเขากันคมๆกันเขาทำอย่างไรนะครับเขาก็ทำแบบนี้นะครับ ต้องเดินด้วยปัตเตอร์เลียนซะก่อนนะครับทีนี้เราก็ตามด้วยมีดโกนทีนึง นะครับ นี่คือการตัดผมโดยไม่ต้องใช้หวีนะครับ โดยไม่ต้องใช้หวีใช้แต่บล็อกอย่างเดียวนะครับมีคนก็ถามว่าอาจารย์อยากจะดูวิธีการตัดแบบใช้แต่บล็อกทำอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นอันว่านะครับจะเสร็จก็ได้นะครับถ้าเราอยากให้คมกว่านี้เราก็ตามด้วยมีดโกนนะครับเราอยากให้มันคมกว่านี้เราก็ตามด้วยมีดโกนนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะใช้มีดโกนนะครับมีดโกนที่ผมได้รับการเปลี่ยนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้เปลี่ยนมีดโกนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับดูนะครับผมจะกันซ้ำรอยที่ผมใช้ปัตเตอร์เลียนจิกนะครับ เห็นไหมครับมันจะกันง่ายขึ้นเพราะว่ามันจะมีร่องรอยการใช้ปัตเตอร์เลียนจิกเป็นแนวทางไปก่อนแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะมีจรเหลือ เราก็กันไปตามแนว ถ้านักเรียนใหม่นะครับถ้าไม่คล่องก็ให้ใช้สบู่นะครับ ให้ใช้สบู่ทานะครับ มันจะทำให้เรากันได้ง่ายขึ้นนะครับดูสังเกตดูขอบไหมเราใช้แบตเตอรี่จิกนำไปแล้วก็ตามด้วยมีดโกนเห็นไหมครับ ร่องก็จะคมขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ผมทำให้ดูนะครับจะเอาผ้าคลุมออกก่อนก็ได้แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะครับ ผ้าคลุมสะบัดออกก่อนนะครับค่อยทำการกันนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดูขอบได้เลยนะครับสังเกตดูขอบนะครับ ผมใช้แบตเตอรี่จิกนำไปก่อนนะครับผมจะตามด้วยมีดโกนนะครับ ฝึกสะบัดนะครับ ฝึกสะบัดนะครับแบตเตอรี่ฝึกสะบัดใส่แขนตัวเองก็จะเกิดความคล่องนะครับเวลาเรามาปฏิบัติงานมันจะง่ายขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ใช้หวียังไม่คล่องนะครับวิธีการตัดแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับจะให้ดูว่าเป็นอย่างไรเราจะปล่อยผมด้านบนลงมาครับ ปล่อยผมด้านบนลงมาปัดผมออกก่อน ครับปัดเศษผมออก ปัดเศษผมออกครับ ทีนี้เราจะเช็คด้านบนแล้วทีนี้ นะครับเราจะเช็คผมด้านบนแล้ว ข้างบนเนี่ยออกไหมน้อง ข้างบนน้องเขาไว้นะครับมีการตกลงกันแล้วนะครับระหว่าง ผู้นั่งให้ตัดแล้วก็ผู้ตัดนะครับ มาตกแต่งอีกทีนึงตอนที่ยังไม่ได้ดูครับผมไม่ใช้หวีเลยนะครับผมใช้บล็อกอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ผมด้านนี้นะครับ ฝึกครับอย่างที่ผมบอกนะครับนักเรียนนะครับนักเรียนใหม่ฝึกนะครับอย่างว่างๆก็เอาแบตเตอรี่มาฝึกอย่างนี้กับแขนตัวเองนะครับ เวลาเรามาปฏิบัติงานจะคล่องนะครับ มันจะมีผลต่อการทำงานนะครับมันจะมีผลต่อการทำงานนะครับ มันจะมีผลต่อการทำงานจริงนะครับดูสังเกตดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ครับ ทีนี้เราก็มาเช็คดูที่ว่าเป็นอย่างไรทรงผมของน้องคนนี้นะครับว่าจะหล่อเหลาขนาดไหนนะครับ ตัดกับผมตั้งแต่เปิดร้านนะครับจนร้านจะเจ๊งแล้วนะครับ คนนี้นะครับไม่เปลี่ยนแปลงเพราะแปลงยังใหม่อยู่นะครับแปลงเขายังดีอยู่เขายังไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนแปลงทีเขาจะแจ้งให้ผมทราบนะครับ นะครับอันนี้ ดูนะครับนี่เป็นการตัดผมนะครับโดยการใช้บล็อกอย่างเดียวนะครับใช้บล็อกอย่างเดียวนะครับไม่ต้องใช้หวีเลยนะครับผมใช้บล็อกอย่างเดียวนะครับสะบัดสะบัดสกรูสะบัดอย่างเดียวนะครับดูนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อย่างที่ท่านได้เห็นนะครับว่าตัดแบบไหนนี่คือรองทรงสูงนะครับออกกลางๆนิดนึงนะครับไม่สูงมากนะครับตรงนี้จะมีดำนิดนึงนะครับ เรามองเห็นแล้วนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ผมจะใช้กรรไกรฟันปลาสับนะครับ สับนิดนึงนะครับตกแต่งตรงส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันยังหนาอยู่เห็นไหมครับผมจะใช้กรรไกรฟันปลาตัวนี้นะครับแต่งตรงนี้ ให้มันกลืนให้มัน balance กันนะครับ ดีขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ดีขึ้นแล้วนะครับ เวลาเราใช้กล้องส่องมันจะเห็นได้ชัดนะครับ ว่าตรงไหนได้ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ยังเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้หัวเขาเป็นแอ่งนะครับ เป็นหลุมนะครับ มันก็เลยดำหน่อยนะครับ เป็นหลุมเรากดเข้าไปมากไม่ได้นะครับ จะดำตามนะครับ ท้ายทอยเป็นลักษณะแบบนี้ก้มลงหน่อยครับนี่ครับ การตัดผมรองทรงสูงนะครับ ไล่ทุยๆนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดูหน้าตาของลูกค้านะครับ ก็รอเราเอาการเหมือนกันนะครับ ขอจบการบันทึกไว้เท่านี้นะครับ